เฮ้ยเพื่อนไปไหนกันเนี่ย เฮ้ย โอ้ไม่ โอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ย เราติดตั้งตรงนี้ดีไหม ขับเพื่อเชิญปีศาจ นี่เปล่าที่เขาใต้เชิญปีศาจอะเออ เฮ้ย เฮ้ย มุมได้ไง เฮ้ย ก็เพื่อนนะ ไอ้คนนี้อยู่ไหนมันยังไม่ออกเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้ เอาอีกแล้วเนี่ยยังไม่ผ่านเนี่ยโอ้ มันหล่นนี่ไงงงงงงงจัด เออ มันไม่เห็นตัวแล้วเว้ย แต่ได้ยินเสียงว่ะ อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหทิ้งกันได้ไง มานี่ <laughs> เจอเพื่อนเลี้ยวมา